สวัสดีครับพี่น้อง เจอกันนี้แล้วครับทีมงานคนอีสานปั้นข้าวเหนียวครับ มื้อนี้ครับสิมาเฮ็ดหยังกันดีครับ นี่ครับพี่น้องครับ สิมาเฮ็ดปืน ว่าแต่ว่าบ่แม่นปืนยิงคนนะครับพี่น้อง สิเฮ็ดปืนยิงปลา นะครับ เอ่อ ใส่หยังเนี่ยนี่ครับซากของปืนอัดลม ตั้งแต่โดนแล้วครับ หาซื้อกลไกมันบ่ได้มันพัง นะครับ หลายปีแล้วหาอะไรบ่ได้ก็เลยสิมาแปลง เป็นปืนยิงปลา ทรงปืนอารมณ์บ่ต้องเอาท้ายเอาท้ายตัวนี้เลยครับ ที่มาแปลงตัวนี้ นะครับโดยใช้ ที่บ่สร้างของครับเขาที่เอาตัวนี้ครับ นี่ ไม่ดูครับพี่น้องงามเลยใส่กบแล้ว ใส่เมื่อกี้นี่นะครับใส่กบ ที่มาเอาเป็นล่างครับ ล่างทรงลูกดอก เป็นปืนยิงบกนะครับ ยิงบก เบิ้งพี่น้องว่าที่เป็นยังไงกันนี่มันที่เป็นปืนที่เป็นทาน ที่ได้เผาถ่านวะ ผมจะได้เผาถ่านนะพี่น้อง ลองเบิ้งครับ ครับผม มาครับพี่น้อง ตัดเอาไอ้ลักษณะของร่างมันก่อนครับเดี๋ยวก็ไปวัดครับตัดก่อน ขาดแล้วครับพี่น้อง โอ้สวัสดีขาด จังเงินพี่น้องเอ้ย เลยทนเติบ เอ่อ ตัวนี้ร้อยสามสิบครับนี่ ใช่ตามไม้เนาะพี่น้องนี่ตามไม้ ร้อยสามสิบ ก็ต้องสวยต้องแต่งนะครับแต่ว่าผมที่ ผมที่ซ้อร่องก่อน ครับซ้อร่องก่อน ในการซ้อร่องก็ ใส่วิธีโบราณที่พ่อตาเพิ่นพาเฮ็ดเนาะ ครับ เป็นกบไม้ครับพี่น้อง แต่ว่ากบไม้บ่มี ก็สิเอาไม้ท่อนนี้พี่น้อง มาดัดแปลง เป็นแนวซ้อร่อง นะครับ ส่วนอันนี้ที่เหลือ ได้อยู่ด้วยครับ อันนี้ที่เป็นท้าย เซตเป็นปืน ยิงบก ครับ ไอ้บ่แม่นยิงบกนี่เป็นปืนยิงยิงในน้ำครับตัวนี้ ครับ แล้วก็แตกหน่อยนึงครับ ปลาตรงนี้ ยิงแม่งอยู่แต่ว่าก็ได้อยู่ดอกครับคิดว่า หาสิได้อยู่ครับพี่น้อง พอใส่ขึ้นไปอีกน้อยนึงพุ่นละ อ๋อมันต้องตัดมาประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับด้ามมันก็ที่ขึ้นมาพี่พี่เลื่อยตัวนี้พอดี ครับทำเป็นปืนยิงยิงใต้น้ำ หรือจะเป็นยิงบกก็ได้นะครับแต่ว่าบ่เป็นบ่เป็นท้ายลูกซอง ยาวครับนี่ อันนี้ประมาณร้อยสี่สิบครับผู้ใดอยากได้ก็เอาได้ครับผมบ่ทันเห็นง่ายดอกกันปืนยิงใต้น้ำก็ ไม่ดูงามเลยครับพี่น้องแกนมันเลยครับนี่ นี่ครับลายงาม ลายอย่างงามเลยครับนี่ครับ โอ้ยเห็ดติดผมอะไรบ่ได้ไปหาเล็กต้องบุ้งอีกแล้วครับมา มันงามมันสวยมันอย่างมัน เอาติดตามกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับมาเบิ่งวิธีการซอลองครับ นี่คือกบซอลอง ครับ ใส่ภูมิปัญญาชาวบ้าน ง่ายๆครับ หาไม้หน้าสามเศษไม้มาตัด วัดนี่มันพอดี เข้าไปในร่อง ตีตะปู ลูกดอกผมเป็นลูกดอกสี่มิล แต่ว่าผมใส่ตะปูห้ามิลครับ เพราะว่าเวลาลูกดอกลงไปนี่ มันจะได้หลวม ซึ่งที่จริงแล้วมันต้อง เพื่อด้านละมิล อ่าหกมิลหมดแล้วครับ เพราะว่าลูกดอกนี่ มันที่เขาเฮ็ดมามันมันบ่ได้ตรงสี่มิลตลอด นะครับ มันก็จะตรง เบี้ยวแน่บิดแน่คิดว่าให้มัน สีลมๆแน่หน่อยมันเลื่อนได้สะดวก นะครับ นี่คือลูกดอกสี่มิล ใส่ตะปูหาครับ บากปลายจักหน่อยแหลมไม่คมๆกดลงไปครับ ขูดแล้วครับ ขูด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 จนมันได้ตามที่เขาต้องการ นี่ครับ ตรงนี้ตรงนี้กดขูดเลยครับ นี่คือวิธีการซอลอง ง่ายๆครับ เราต้องไปใส่โรเตอร์ ขูดดีไปยังครับ ขูดขูด นี่มันลึกคลองอีกครับ
ไปนำบ่ได้ดอก
เล็งเบิ่งครับ
ต้องมาค้าง
โซลองเรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้ก็ ลบคมครับ ลบคมลบเหลี่ยม ด้วยเหล็กนี่ครับ นี่ครับ เหล็กบุ้งเหล็กท้องบุ้งมันเท่ากัน แต่งให้มันงามก่อนครับแต่งให้มันได้รูปเร็ว ได้ร้อย เหล็กท้องบุ้งครับ ฮะครับ ผมก็ตะไบหยาบนะครับ แต่ว่าแถวสร้างพอเยแล้วก็เป็นมาเหล็กเหล็กท้องบุ้งนะครับ ห้าครับเนี่ย ลูกงามครับ ตามที่เขามากไว้ อันนี้ครับ นี่แหละครับ ทรงเป็นรูปเป็นร่าง สวัสดีครับพี่น้องครับผม พบกันอีกแล้วกับทีมงานคนอีสานปั้นข้าวเหนียวครับ เมื่อนี้ได้เวลาแล้วครับ เฮ็ดปืนครับผม เฮ็ดมาแล้วอันนี้ นี่ครับอะไรที่ตั้งครับผม นี่กลางขาว ติดโรลเลอร์ครับผม อันนี้ครับ ไก่ฝัง ดอกสองลูกครับ สี่มิลสามสิบห้าเซนครับ เป็นไก่ธรรมดาให้เป็นไอ้ เงี้ยงธรรมดาครับ เงี้ยงพับยังบ่ได้ลองสั่งมาเบิ่งครับเดี๋ยวนี้ไปลองมึงก่อน มื้อนี้ก็ที่มาติดนี่ครับ ติดไก่ครับพี่น้องครับ ติดไก่ ติดปีก ยิงได้แล้วครับ อันนี้ผมก็เฮ็ดสีเรียบร้อยแล้วครับ เป็นท้ายของอ่า ปืนอารมณ์ครับ เอามาดัดแปลงเอาเก็บอันที่มันเคยมีบ่ได้ใส่ อันนี้เป็นไม้ดู ซอร่องครับ บ่งามหรอกครับแต่ว่าลองเบิ่งว่าจะยิงได้บ่ นี่ก็เป็นยาง สำเร็จแล้วครับเพิ่นมัดมาให้เรียบร้อยแล้ว สำหรับมือใหม่ครับผมมัดบ่ได้เป็น เป็นยาง สิบสี่มิลครับ ตัดเพิ่นตัดมาประมาณยี่สิบห้าครับ มาปรับเบิ่งว่ามันถ้ามัน งานก็จะตัดเขาอีกแต่ผมจะว่าแข็งอยู่ ยางยี่สิบสี่มิลแข็งอยู่ครับ เดี๋ยวมา วัดไกลครับผม วัดไกลแล้วก็จะเจาะครับพี่น้อง ใส่สว่านนี่แหละครับเจาะก่อนครับ ดอกน้อยน้ำก่อนครับ ที่ใช้เวลาโดนเติบอยู่ครับสำหรับเจาะไข่แล้วก็ ใส่ซิว น้ำอีกรอบนึงครับเดี๋ยว เจาะหุ้นครับ นี่ครับพี่น้อง ซิวเจาะ เรียบร้อยแล้วครับลองใส่เพิ่งครับ เป็นลมๆมัน ถ้าได้อยู่ครับ นี่ครับใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเอาลูกใส่เพิ่งครับผม อืม พอดีครับ พอดีครับผม ยึดน็อตแล้วนะครับ น็อตอย่างมายึดน็อตบัด ครับผม ครับยึดน็อตเรียบร้อยแล้วครับผม น็อตบักใหญ่เลย บ่งามไปมากก็ได้มุนนี่ปุ้ย ยิงได้พอครับ เรียบร้อยครับผม อันนี้นี่มันยึดปีก ปีกค้างคาวครับ เดี๋ยวระยะชักจาก เจ็ดสิบ เจ็ดสิบครับผมนี่เอาเจ็ดสิบ
มึงเป็นจังหวะเกียร์ที่ ได้เหมือนควายแล้วทำไมหล่อ หาหัวแม่งไหม ถ้าไม่มึงก็หุบปาก
ปีก สี่สิบห้าเซนครับปีกมัน เราลองเบิ่งระยะยางครับผม ใส่ยางลงเบิ่งเรากันเบิ่งระยะยางของมันว่า ระยะนั่งของยางว่าเดี๋ยว ล้างไปซื้อใดครับ ไอ้ยางมันนั่งอยู่ ครับ ให้มันนั่งอยู่พอดีครับ อันนี้ก็คือมันปีนอยู่ ถ้าอะไรก็มันปีนอยู่ครับ มันน่าได้จอครับน่าได้จอข้างล่างแล้วยึดน็อตเลยน่าจะพอดีครับ น่าจะจอกันไปประมาณสัก ห้ามิลเท่ากับสันตัวนี้พอดีแหละครับ อย่างที่นั่งอยู่ สันของเรามันพอดีครับ เจ็ดสิบเซน ซิวนำเลยครับพี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งตอนติดครับผม นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับผม มานี่ครับผม เดี๋ยวเราไปยิงครับเนี่ย เมื่อกี้ไปลองต้นกล้วยมาแล้วครับสอดพุดเลยครับ ระยะประมาณสิบห้าเมตรครับ โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ